ฮัลโหล วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
อ้าวเอาวันนี้ถ่าย YouTube ด้วยเหรอคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดปานเปิดร้านนะคะร้านชอปปี้ปาปายา
เออร้านใหม่
ร้านเก่าอยู่แถวถนนอะไรนะราชดำเนินใช่
แถวในเมืองอ่ะแม่
ตอนนี้มาอยู่รัตนาธิเบศร์บ้านสวยมาก
ที่จอดรถแน่น
จริง ร้านน่ารักมาก
บางบาง
ใช่
สไตล์ครูปานเลยค่ะ
ปาเราไปหาคุณปานกัน
ไปค่ะ เธอเธอประตูร้านเขาเปิดยังไงอะ
อ๋อ
ฉันหาที่จับไม่เจอ
อะ อ๋อเขากดหรือว่าอ๋
เอาด้านหนึ่งหรือเปล่า
อ๋ออืมแค่ค่ะแค่ค่ะ
อเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลย
ร้านน่ารักมาก
ร้านน่ารักอุ้ยเจอคุณปานพอดี
นี่ค่ะครูปาน คุณสมนึกคางนอก
สวัสดี สวัสดีครับ
ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก
สวัสดีครับ
นะ
บ้านเราอ่ะ มีรูปครูปานคนเดียวเท่านั้นในบ้านไม่มี่
ใช
ไม่มีลูกคนอื่นเลย
ไม่มี artist คนอื่นเลย แล้ววันนี้ดอกไม้เรานะคะ เราก็มีความหมาย
โอ้
เราต้องบอกว่าให้ครูปานเราใช้ดอกรักเท่านั้น
โอ้ยขอบคุณครับ
มอบให้ครูปานขอให้ครูปานปังๆนะคะ ร้านร้านน่ารักมาก อาหารอร่อยทุกเมนู
ขอบคุณมากมากรักมากเช่นกันครับ
เรารักคุณนะคะครูปาน
นี่อะไรรู้มาเออน้ำตาจะไหลนี่เลี้ยงลูกให้พี่แหม่มมาตั้งแต่เมจิ
น้ำตาจะไหล ใช่
ห้าห้าขวบนะคะ
ใช่
แล้วก็ชื่นชมพี่แหม่มมาก พี่แหม่มเป็นคนน่ารักที่สุดแล้วก็จริงใจที่สุดท่านที่
อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครู
รู้จักคนมา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รักกันมายาวนาน
ซาบซึ้งน้ำตาจะร่วง
อ้ามาแล้
มาแล้วค่ะจานแรก
วสองจานเลย
จานแรกอะไรนะคะพี่แป้ง ทาโก้กุ้งค่ะ ทาโก้กุ้ง
หาโกกู
ขอเปิดก่อนนะคะ
อืมเขากินดูผู้ดีเนาะ
ใช้มือเหรอ
ในมือสิ
โอเค
เขาเขารีวิวช้ามากขออนุญาตนะ อืม
นี่คือ ต้องเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง มีรสเผ็ดๆนิดนึง
อืมอืมเนี่ย ปังมาก
เมนู recommend
เมนูเนี้ยนะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเธอ
มาแล้ว จริง
เรียกว่า หมี่ซื่อๆก็หมี่ซื่อๆไงมึงก็แบบไม่โกงอ่ะ
แปลว่า
อร่อยจริงไม่โกงอ่ะ
เออ
หมี่หมี่ไม่สนเจิ้นเนาะ
เฮ้ยอันนี้ชอบมากอันอันนี้เด็ด อันนี้เด็ด
อืมไหนดูซิไหนดูซิ
ลองลองลอง
อ่ะอีหมี่ลองซิ หุยควันแบบว่า
อุ้ยแต่ว่าน้องน้องน้องมันของอะไรเขาเรียก
มึงมึงเดี๋ยวก่อน
น้องคนนี้เป็นแบบว่า
เขาให้ชิมหมี่
เนื้อวากิวย่าง
กูทนไม่ไหว
อ่ะ เป็นไง
เฮ้ย
ดูเหมือนไม่มีอะไร
Amazing
ไม่เหมือน
ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ยิ่งใหญ่
แต่ว่า
ไม่เหมือนอยู่งาน
มาก
แม่
วัดอะ
กล้องเพิ่งมากินซะแล้วอร่อยด้วยมา
รอไม่ไหว
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เนื้อวากิวย่าง
อ๋อว่าต้องสั่งสองอย่างเลยเหรอสั่งสองอันเลยเหรอ
ดีมากอ่ะ
อันเดียวไม่พอกิน เพราะมันอร่อยมาก
จริง
แต่ฉันก็ยังติดใจหมี่ฉันอยู่นะคะ
เอาปกติแม่ไม่ทานเนื้อไม่ใช่เหรอคะ
มาที่นี่ต้องทานเซ
ทาน
อ๋อเป็นอย่างงี้
แต่หมี่นี่ฉันชอบอ่ะ
เนื้อสิ อืม
signature ของทางร้าน อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวไปด้วยนะ
อ่ะคุณเอ็มทานก่อนนะคะ
ไม่เอากุ้ง
เหลือ
ไม่ไม่ไม่เหลือไงจะได้เอาจานออกเกะกะ
เหลือ เหลือจ้า
อ่ะคุณเอ็มต้องลองนะคะหมี่ซื่อๆอันนี้เป็นตำปลาร้าชื่อว่าตำแม่หงวนซึ่ง
ปลาร้าปลาร้าผู้ดีเวอร์
ใช่แม่หงวนคือแม่ครูปาน
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
แต่นี้ฉันไม่ทานนะคะ เพราะว่าเผ็ด
ฉันทานจะหมดแล้วฮะ
ฉันมานี่โอ้โหอันนี้ก็เผ็ด <laughs> ฉันมานี่ค่ะส้มตำไข่เค็ม แต่ว่าอันนี้จานเด็ดนะคะกะเพราวากิว
ต้องเจอต้องเจอฉันก่อน
ต้องเจอคุณเบิร์ต
ต้องเจอคุณเบิร์ตก่อนนะฮะ
อันนี้อะไรคะแม่
ตำไข่เค็มจ้ะ
อืม
น่ะ
วากิวละลายเลย
อร่อยใช่ปะลืมบอกว่าเราเป็นคนกินส้มตำล้างครกนี่ไงที่เวลาแม่ทำบุญบ้านแม่ก็จะสั่งอินทนินใช่
อ๋ออินทนิน
แต่ว่าพิเศษวันนี้คือมีไอติมโปะให้อีก
ไอศครีมด้วย ก็ ไหนดูซิกะทิแท้แล้วแม่เนาะ
เด็ดเด็ดจริงเด็ดจริง เหนียวหนุบ
อื้อหือ
เราก็ปิดกันด้วยเมนูนี้เลยค่ะ
เฮ้ยจ้า
อิ่มมากวันนี้
เฮ้ยจ้า
ทานอาหารเย็นไม่ได้แล้วเนาะเราก็ปิดด้วยอินทนิน
ใช่
อร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมบ้านเราอะบ้านเราเลยนะทำบุญทุกครั้งอะ
ในตำนาน
เขาต้องกินเทอรินเท่านั้น
สั่ง
พระ request หลวงพ่อ request
แน่นอน เอาถามจริง
จริง
จริงหลวงพ่อบอกโยมขอขนมหวานเหมือนเดิมบอกว่าเหมือนเดิมทุกอ้ย่าง
โอ
วันนี้เราต้องกินที่ร้านเลย
จะบอกว่าอาหารดีมากทุกเมนูเนาะเราอิ่มมาก
ที่สุด
แต่เราก็ยังชอบเหมือนเดิมคือหมี่ซื่อๆเด็ดสุด
อาหมี่ซื่อ
อามาแล้ว
อ่ะ
อันนี้เด็ดสุด
ๆเออ
อันนี้ปิดด้วยแบบว่าฉ่ำมาก
นี่พี่แหม่ม
ปิดด้วยความหวาน
อืม
คุณเกม
ค่ะ
มากินหมี่ซื่อๆเรา ไปลง อร่อยมากเลยหมี่ชั่วๆของครูปาน
มีชัวร์
พี่เกม
เปลี่ยนเปลี่ยนเมนู
พี่เกม
ชื่อ
ซื่อซื่อซื่อ
เออ
แต่มันเหมือนหมี่ซั่วๆไง
ใช่สุดท้ายเนี่ยเราก็อวยพรให้ครูปานเนาะ
โอ้ย
ขอให้ร้านนี้เฮงเฮงปังปัง
โอเค
ครับขอบคุณมาก
ขอให้ครูปานเจริญรุ่งเรืองลูกค้าแน่นภาพก็แบบว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรทั่วโลก
เชิญเชิญเอฟ
เออ
ซี มาได้ค่ะเชิญ
สาธุ
เอฟ ซี มาด้วย
สาธุ
เชิญ เอฟ ซี ทุกคนมาที่ Shopee ปาปายานะคะ
มาที่นี่เลยเปิดตั้งกี่โมงกี่
อร่อยจริงอร่อย
รัตนาธิ
โมง
จริง
เบศร์
ซอยเก้า
เก้าเออ
รัตนาธิเบศร์ซอยเก้าครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณปาน
ตอนนี้ยังไม่รู้
เอา
ไม่วันนี้เรา วี ไอ พีมาก
เออมีมีอินสตาแกรมไหมคะร้านมีอินสตาแกรม
ใช่ วีไอ พีมากจริงๆมีอินสตาแกรมครับมีอินสตาแกรมก็จะจริงๆก็อยากจะเปิด
Shopee
สิบ โมง
ค่ะ
เหมือนเดิม สิบ โมงแต่ว่าหยุดวันพุธ
อ่าหยุดวันพุธ
แต่ว่าช่วงแรกๆควันขอให้จองก่อน
อ๋
อ่าโทรมาจอง
อ่
ต้องจองก่อน
อ
า
เพราะว่าโต๊ะเราก็มีอยู่แค่นี้
จองมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าถ้าใครถ้าจะโต๊ะเต็มจริงๆ คุณก็สามารถมานั่งรอในสวนและเดินเล่นอะไรก่อนได้
ถ่ายรูปสวยทุกมุมร้าน
ครับ
ใช่
นี้บอก
ทุกมุมทุกมุม
จริง
เลย
เราตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจทุกอย่าง
เลิศค่ะ
ค่ะ
โอเค
ยังไงก็ฝาก Shopee ปาปายาด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณปาน
ขอบคุณค่ะคุณปา
คุณปา
ครับขอบคุณ
น
ขอบคุณมาก
ครับ
บ๊าย
ๆเลย
ปิดคลิปเลย
บาย